ลูกเจ้าพ่อพญาแลนะครับก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็นักเรียนที่จบจาก ทีมนี้นะฮะก็ได้โควต้ามาเรียนที่ธุรกิจบัณฑิตหลายคนนะครับมาเป็นทีมลูกเจ้าแม่ของประปานะฮะ ผู้ห้าสี่นะครับท่าตูนแดงลูกเจ้าพ่อพญาแลน้ำเงิน
Stand by. Three, two, one.
บ้านช้างปึ้งเดียวยี่สิบห้าคะแนนโอ้โห นะฮะนี่อดีตแชมป์เก่ายังไว้ลายอยู่นะครับยังไว้ลายอยู่ ลูกเจ้าพ่อพญาแล นะฮะลูกเจ้าพ่อพญาแลนะฮะต้องตีบอล on head ก่อนที่นะฮะท่าตูนจะประกอบ หอคอยนะฮะก่อนที่จะประกอบหอคอยได้ เออรีบไปหน่อยรีบไปหน่อยแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆอย่าลนนะฮะอย่าลนนะฮะสมาธิมีปัญญาเกิดนะฮะสมาธิมีปัญญาเกิดเออยิงยิงยิงเร็วเร็วอ้าวนี่เขาบอกว่ามึงไม่ต้องยิงหรอกเดี๋ยวกูทำล่วงกู retry ใหม่ดีฝ่ามึงหยุดติอ่ายุติเกมอ่าอย่างนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะพอรู้ว่าคู่ต่อสู้จะยิงหัวกระบาลเอาบอลล่วงซะเลยให้มา retry ใหม่นะเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้ยิงได้เพราะว่าถ้ายิงได้นี่เกมจบนะฮะตอนนี้ยังพอมีสิทธิ์อีกสามสิบคะแนนจากลาโกลิ จากลาโกลิ นะฮะจากลาโกลิเร็ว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 อ้อหออ่ะไม่ได้นะครับไม่ได้ชิ้นที่สามนะฮะบอลล่วงก่อนเอาชิ้นที่สามลงด้วยชิ้นที่สามลงกรรมการนะฮะเพราะว่าบอลล่วงก่อนที่จะปล่อยชิ้นที่สาม อ่าโอเคนะครับ โอเคอ่ะเร็วเร็วว่าไง อ้าวไม่ได้นะครับ เอ่อเพราะว่าลูกเจ้าพ่อพญาอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปยิงหรอกเราเป็นร่วมตลอดนั่นแหละเบื่อแบตเตอรี่ด้วยเก็บแบตเตอรี่ไว้ไว้แข่งดีกว่า เออ
Stand by. Three, two, one.
ครับอ่ะผู้โอ้โห ยังไม่อ้าวยังอ่ายังไม่ได้นะครับพอได้พอได้เอาเอาแค่นี้ใช่ไหม เอออ้าวยิงอยู่ยังไม่ติดยิงอยู่นะแต่ว่าไม่น็อกนะครับ นะฮะจะไม่สามสิบวินาทีนะครับจะไม่สามสิบวินาที
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาอีกเนี่ยนะครับหยุด
เข้าไปใหม่
ครับ hitter ยังออกไม่ได้นะครับเพราะว่าลาโกลิยังยังยังถูกทำลายไม่หมดนะครับ
ภายในสามสิบวินาทียังออกไม่ได้นะครับกรรมการดูด้วย
ยังออกไม่ได้ยังออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับ
ให้สามสิบกักตัวสิบห้าวิ ให้เข้าเจ็ดสตาร์ทก่อน
ต้องเข้าเข้าจุดสตาร์ทก่อนนะครับยังออกไม่ได้เพราะว่าเพราะว่ายังมีลูกบอลค้างอยู่นะมีลาโกลิค้างอยู่บนแป้นนะครับ
ให้ได้สามสิบวิก่อนนะครับกรณีนี้ นะฮะ ก็ อ่ะก็ลูกเล็กลงก่อนนะครับลูกเล็กนี่ไม่ได้คะแนนนะฮะเออนะ เพราะฉะนั้นการประกอบลูกเล็กก็ไม่ได้คะแนนเหมือนกันลูกเล็กลงก็ไม่ได้คะแนน นะฮะก็จะต้องเสียคะแนนไป สิบห้าคะแนนสำหรับทีมลูกเจ้าพ่อพญาแล นะฮะ ตอนนี้เอาละครับ นะฮะตีตื้นไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น
จอดับจอดับเลยครับ scoreboard ครับ
อีกสิบคะแนนก็จะกลายเป็นห้าสิบห้าโอ้ โห จอดับพอดีเลยเหมือนกับเหมือนมาแก้นะแต่ว่าโอเคสายตาทุกสายตาจ้องมองอยู่ว่าบอลอาเทสร่วงโดยไม่ไปโดนหุ่นยนต์เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมแรกเอ๊ะแสดงว่าทีมนี้มันเอาพวงมาลัยไปไหว้พระวิษณุแน่เลยนะพระวิษณุช่วย พระวิษณุนี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพอไม่กล้าเปลี่ยนโอวิษณุนะเพราะว่าเป็นดั้งเดิมที่ตั้งวิไลองค์เล็กกระจิ๋วหลิวแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นพระวิษณุคู่บ้านคู่เมืองของวิทยาลัยเทคนิคนนทบุรี